สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊ว จริงๆก็พูดดองซีอิ๊วเกาหลีนะลูกแต่พ่อลืมพูด อันดับแรกเรามาเริ่มจากการทำน้ำดองก่อไฟ ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่า ใส่ซีอิ๊วขาวหรือว่าใครจะใส่ซอสถั่วเหลืองก็ได้นะครับใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่เกลือนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วดำด้วยสักนิดใส่ขิงสด ใส่หัวเทียมหั่นใส่ดีปลีสดเขียวแดงหั่นใส่ต้นหอม สุดท้ายก็ใส่มิรินสักนิด แล้วก็คน แล้วก็ปิดฝามีไว้สักแป๊บ ปรุงน้ำดองในรสหวานเค็มต้องกลมกลืนนะครับหรือไม่ก็ให้หวานนำเค็มสักนิดหนึ่งแล้วก็มีรสชาติความเผ็ดร้อนของขิงต้นหอมแล้วก็ดีปลีสดเขียวแดงครับ เดือดแล้วก็คนให้ทั่ว แล้วก็ชิม อร่อย อร่อยแล้วก็ยกลงวางให้เย็น ขณะรอน้ำดองให้เย็นเราก็ไปทำปลาแซลมอนเตรียมไว้ปลาแซลมอนเนี่ยเราซื้อมาจากห้างก็จริงแหละพี่น้องแต่เรามาล้างน้ำมาให้สะอาดใหม่ก็ได้นะครับตำรวจไม่จับ
เผื่อได้
ล้างเสร็จแล้วเราจะหั่นชิ้นประมาณไหนเราก็กะเอานะครับพี่น้อง แล้วก็หั่นบางๆ แต่อย่าบางเกินนะครับ เมื่อหั่นชิ้นเสร็จแล้วก็จัดวางลงกล่อง เมื่อเรียงวางชิ้นเสร็จแล้วก็เอาน้ำดองที่เราวางจนเย็นแล้วมาราด ให้ท่วมเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่หัวเทียมสดลงไปอีก แล้วก็ดีปลีสดด้วย ก็คนให้จมๆ แล้วก็ปิดฝาไว้ เอาไปดองแช่ไว้ในตู้เย็น1 คืน
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน เช้านี้มาเริ่มที่เบลเตรียมสาหร่ายไว้ห่อข้าวกินกันนะคะ สาหร่ายตอนซื้อมาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาตัดแบ่งครึ่งก่อน จะได้ห่อกินง่ายๆ แผ่นไม่ใหญ่เกินค่ะ ต่อด้วยล้างผักสดค่ะ มีผักสลัด ต้นหอม แตงกวา และก็แขนงทานตะวันค่ะ
Okay.
และไข่ไก่ แยกเอาแต่ไข่แดง ไข่ไก่นี้ปลอดสารกินดิบได้นะคะ แยกไข่ไก่เสร็จแล้วก็ไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ใส่ดีปลีสดสีเขียว หัวเทียมทุบ รากผักชี เนียนละเอียดแล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่ถ้วย สุดท้ายก็บีบมะนาว เติมน้ำต้มสุก แล้วก็คน
มาแล้วลูกปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว นี่ สีสวยแล้วก็หอมน่ากินมาก นี่ โอ้ นั้นเราไปจัดจานกินกันดีกว่า แล้วก็จัดหน้าด้วยหัวเทียมสดอีกครั้ง ตามด้วยดีปลีสดเขียวแดง แล้วก็งาขาว เสร็จแล้วปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ เด็กดีเด็กดี
พ่อข้าวญี่ปุ่นกับไข่ออนเซ็นมาแล้วค่ะ
โอ้โหข้าวญี่ปุ่นไข่ออนเซ็นเลยเหรอลูก ขอบใจมากลูก นี
เบล่ล้างมือแล้วนะคะ เด็กดีเด็กดี
ดีแล้วลูกมาลงมือกินกันเลย นี่ ตักไข่ก่อน นี่ไข่ออนเซนโอ้แตกเลยลูกนี่วางอย่างนี้นะ นี่ของพ่อไข่ออนเซนเลยลูก นี่เราต้องเจาะไข่ออนเซนก่อนนี่
โน
โอ้โหเป็นไงไหลเยิ้มน่ากินมากเลยนี่
ลาวาพ่อ
เดี๋ยวก่อนจะกินข้าวกับไข่ออนเซนอ่ะลองกินปลาดองก่อนดีกว่าลูก โอ้โหลูก ว้าวเลยอ่ะ สุดยอดมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
เบลไม่เคยกินเลยนะเนี่ยพ่อ เดี๋ยวจะลองดู พ่อเนื้อปลาหวานมากเลยค่ะ
หวานใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ส่วนรสชาตินะคะทุกคน หวานนำเค็มนิดนึงค่ะ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนของต้นหอม ขิง แล้วก็พริกสดด้วยค่ะ
ดีปีสด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความมันของเนื้อปลา แล้วก็งาขาวบวกกันด้วยค่ะพ่อ
<laughs> อ๋อใช่
ใช่ เดี๋ยวต้องกินอีกคำเลยค่ะนี่ทุกคน
<laughs>
<laughs> มันเลยค่ะพ่อ
มันเลยลูก
ค่ะ พ่อกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs> โป๊กาย ใช่เลย <laughs> จริงๆไม่โกหกค่ะ อืม นี่ห่อสาหร่ายพ่อจะใส่ข้าวกับไข่ออนเซนนะ แล้วก็ปลาแซลมอน
<laughs> ค่ะ
นี่ ปลาแซลมอนแล้วก็ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
โอ
นี่
้ โอ้โห
มันเลยลูก
เดี๋ยวเบลลองบ้างนะคะพ่อ นี่ ข้าวกับไข่ออนเซน
ห่อด้วยสาหร่าย
นี่ แล้วก็ปลาแซลมอน
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมลูก
อ๋อไม่เอาค่ะพ่อ เดี๋ยวเบลว่าเบลจะบีบมะนาวดีกว่า เพราะว่ามีความเผ็ดร้อนของน้ำดองอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
นี่ พ่อหอมมะนาวสดมากเลยค่ะ พ่อลองดูสิ
เลย
ค่ะ
ลอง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 
ข้าวกับไข่ออนเซน ปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว เทียม ดีปีสด
แล้วก็ต้มน้ำลูก
ใช่ค่ะ ต้มนาวสดๆเลยพ่อ บีบน้ำเยอะๆ
ใส่ซีฟู้ดสักนิดดีกว่านะ
ก็แล้วแต่เลยค่ะ นี่
นี่
เดี๋ยวเบลจะลองกินแบบนี้นะพ่อ นี่ราดน้ำจิ้ม
อ๋อราดน้ำจิ้มที่ข้าวเลย
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
นุ่มลิ้นนุ่มปากฉ่ำมากเลยอ่ะพี่น้อง <laughs> ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่นิดเดียวอ่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวชิ้นเนี้ย พ่อจะจิ้มวาซาบิ ขึ้นจมูก ลองดูสิลูก จิ้มวาซาบินี่อีกรสชาติหนึ่งเลยนะ
ต้องลองต้องลอง พ่อ ฉุนขึ้นจมูกน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ก็เบลจิ้มเยอะทำไม ไม่เคยกินอ่ะขนาดพ่อกินประจำยังขึ้นจมูกน้ำตาไหลเลย
เหลือได้
เดี๋ยวคำสุดท้ายนี่พ่อจะเอาน้ำจิ้มเนี่ยราดข้าวเลย นี่ พี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยความที่รสชาติอร่อยมากนะราดข้าวกินได้เลยอ่ะ น้ำเย็นครับผม อ
อร่อย
ร่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า